เมื่อพี่น้องสามคนคือ ท้าวบัวฮม บัวฮอง และบัวเฮียว ที่มีนิสัยคล้ายกัน คือความเฉลียวฉลาดแต่ไม่ใฝ่ในการศึกษาหาความรู้ และเดิมทีที่มีกรรมเก่า จึงประสบพบเจอกับความพลัดพราก จนกลายเป็นลูกเลี้ยงนางยักษ์ แต่อย่างไรก็ตาม ในความโชคร้ายยังมีความโชคดี บทสรุปของทั้งสามพี่น้องจะเป็นอย่างไร โปรดติดตาม จะกล่าวถึงเมืองพาราณสี พระยาอริยวงศ์ขึ้นครองราชย์ มีมเหสีนามว่าปทุมมา มีพระโอรสสามพระองค์ชื่อว่า ท้าวบัวฮม ท้าวบัวฮอง และท้าวบัวเฮียว ทั้งสามเป็นผู้ที่มีหน้าตาหล่อเหลางดงาม และพระราชาปกครองบ้านเมืองอย่างมีความสุขสมบูรณ์ อยู่มาวันหนึ่ง อำมาตย์เฒ่านามว่ากรกะ ท่านเห็นว่าพระกุมารทั้งสามเอาแต่เล่นสนุกกันไปวันๆ ท่านกลัวว่าบ้านเมืองจะล่มจม กลัวว่าจะไม่มีผู้สืบบัลลังก์ที่เข้มแข็ง ท่านก็เลยไปกราบทูลพระราชาให้ทรงสั่งสอนพระกุมาร ให้พระกุมารไปเรียนศิลปวิทยา พระกุมารทั้งสามท่านก็รับปาก แต่พออยู่กันสามคนก็ได้ปรึกษากันว่าไม่ควรเรียนศิลปวิทยา ครั้นทั้งสามตกลงกันแล้วก็พากันเล่นสนุกสนานเหมือนเดิม พระอำมาตย์เฒ่าก็ออกไปเห็นอีก ยิ่งเครียดหนักกว่าเดิม จึงรีบกราบทูลถวายพระราชา พระราชาก็โกรธหนัก เลยได้สั่งให้นำพระกุมารสามพระองค์ไปแห่ตีประจานอ้อมเมือง พระกุมารทรงโกรธและน้อยใจ เลยจำใจลาพระบิดาและพระมารดาไปเสาะแสวงหาที่เรียนศิลปวิทยา ภายหลังพระกุมารเสด็จออกจากเมืองได้เจ็ดปี เมืองพาราณสีก็เกิดทุพพิกภัยแห้งแล้ง ชาวเมืองไม่มีอาหารจะกิน มีการขโมยเล็กขโมยน้อย ทุกที่ทำให้เกิดความวุ่นวายไปทั่วเมือง ไม่นานชาวบ้านและสัตว์ก็ตายกันทั่วเมือง พระราชาก็ได้เสด็จหนีออกจากเมืองไปถึงกาลอวสานเมืองพาราณสี ณ บัดนั้น เหตุที่เป็นอย่างนี้ ท่านว่าเป็นเพราะกรรมเก่าที่พระราชารับสั่งให้ตีพระราชกุมารทั้งสามโดยที่ไม่มีความผิด ส่วนพระกุมารทั้งสามมีกรรมเก่าคือ ในชาติก่อนเคยซื้อผ้ากับพ่อค้าผู้หนึ่งมาแล้ว จ่ายเงินไปไม่ครบตามราคาที่เขาขอมา และบอกว่าจะมาจ่ายอีกภายในเจ็ดวันให้หลัง แต่ก็ไม่มาจ่าย พระวิบากกรรมอันนี้เลยให้ถือทำโทษในครั้งนี้ ต่อมากล่าวถึงพระราชกุมารทั้งสาม เมื่อเดินทางเข้าไปในป่าใหญ่ ทั้งสามก็หยุดค้างแรมในป่าใหญ่เป็นเวลาหลายวัน จนเข้าไปในเขตยักษ์ที่มีนางยักษ์ม่ายอยู่ตัวเดียว เนื่องจากสามีของนางตาย จนเข้าไปในเขตยักษ์ที่มีนางยักษ์ม่ายอยู่เพียงผู้เดียว เนื่องจากสามีนางตายหนีจากได้หลายปีแล้ว พอนางยักษ์เห็นกุมารทั้งสามก็เกิดความรักเหมือนลูกชาย จึงได้รับทั้งสามคนมาเป็นลูกบุญธรรม นางยักษ์กลัวว่ากุมารทั้งสามจะรู้ว่าตนเป็นยักษ์ก็ไม่กล้าจะออกไปหาสัตว์กิน แล้วห้ามทั้งสามออกไปเที่ยวเล่นนอกปราสาท เพราะกลัวว่าจะเห็นกองกระดูกสัตว์ต่างๆ นางจึงต้องอดอาหารมาเป็นเวลาเจ็ดเดือน จนนางซูบผอมแห้งเหี่ยว ขืนอดต่อไปนางคงจะต้องตายอย่างแน่แท้ วันหนึ่ง นางจึงอำลาพระกุมารทั้งสามออกไปเที่ยวป่าคนเดียว แต่ก่อนออกจากปราสาทก็ไม่ลืมที่จะกำชับไม่ให้ทั้งสามออกไปเที่ยวเล่นโดยรอบปราสาทเหมือนเดิม และนั่นก็ยิ่งสร้างความสงสัยให้แก่ทั้งสามที่มีมาตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาอยู่ในปราสาทแล้ว ทั้งสามก็เลยพากันเดินสำรวจ เมื่อเห็นกองกระดูกสัตว์ต่างๆเป็นกองพะเนินกันอยู่ ก็รู้แล้วว่าแม่บุญธรรมของตนนั้นเป็นยักษ์ เลยพากันหนีออกมา ฝ่ายนางยักษ์พอกลับมาถึงปราสาท นางก็ไม่เจอลูกๆ เลยรู้ว่าทั้งสามคนคงจะรู้แล้วว่าตนนั้นเป็นยักษ์แล้วก็หนีไป ด้วยความรักที่มีให้เด็กน้อยทั้งสาม นางก็ได้ออกตามหา จนไปเจอกุมารทั้งสามอยู่กลางป่า นางอ้อนวอนให้กลับไปอยู่ด้วยกัน แต่ทั้งสามก็ไม่กลับ สุดท้ายนางก็ได้จำใจ ปล่อยให้ทั้งสามเดินทางต่อไป นางได้ให้ทั้งสามเรียนมนต์วิเศษ และมอบดาบวิเศษให้ เมื่อเรียนมนต์วิเศษเสร็จแล้วก็ชี้บอกเมืองใหญ่ที่อยู่ข้างหน้า นางกลัวว่าจะเป็นอันตรายและเดินทางช้า นางก็ได้เสกกุมารทั้งสามให้กลายเป็นนกแลคำ เอาเส้นไหมทองคำผูกคอไว้ทั้งสาม ถ้าใครแก้เส้นไหมนี้ได้ ก็จะกลายเป็นคนเหมือนเดิม แล้วทั้งสองฝ่ายก็แยกจากกันทั้งน้ำตา เวลาผ่านไปเจ็ดวัน ทั้งสามก็บินมาอยู่สวนหลวงของเมืองผาทอง ณ สวนหลวงแห่งนั้นมีชายเฒ่าผู้เฝ้าสวนอยู่ผู้หนึ่ง ทุกวันเขาก็จะนำผลไม้ขึ้นไปถวายพระราชาอยู่เป็นประจำ วันหนึ่ง ชายเฒ่าเหลียวไปเห็นนกแลคำสามตัว จึงนำไปกราบทูลแด่เหนือหัวในรุ่งเช้า ณ เมืองผาทองแห่งนี้ พระราชาผู้ครองเมืองมีพระธิดาที่สวยงาม ชื่อว่าสุชาดา บัดนั้นพระองค์ได้รับข่าวดีจากชายเฒ่าผู้เฝ้าสวน และได้รับสั่งให้จับนกทั้งสามตัวมาถวายให้ได้ นายพรานไปดักไว้บนต้นไทรที่นกทั้งสามมักมาเกาะมาจับกินหมากไทรสุก และจับนกตัวพี่ชื่อท้าวบัวฮมได้ในเช้าต่อมา จนนำขึ้นไปถวายพระราชา พระราชาได้มอบรางวัลให้อย่างงาม ชาวบ้านพอรู้ว่ามีนกแปลกประหลาดที่มีสีทองทั้งตัว ก็พากันแห่มาชมความงาม พระราชามอบให้พระธิดาสุชาดาเป็นผู้เลี้ยงนกคำแลตัวนั้น ฝ่ายนางสุชาดากลับมาห้องก็ชื่นชมความงามของนก แล้วก็เห็นเส้นด้ายไหมทองคำผูกอยู่คอนกจึงแก้ออก จากนั้นนกกลายเป็นชายหนุ่มรูปงามที่มีชื่อว่าท้าวบัวฮม ทั้งสองได้ทำความรู้จักกันแล้วเกิดความรักมักใคร่กัน ในเวลากลางวันนางก็จะผูกไหมใส่คอตามเดิม แต่พอตกกลางคืนนางก็จะแก้ไหมออก แล้วเป็นชายหนุ่มนอนร่วมเคียงหมอนกับนาง อยู่เป็นแบบนี้โดยไม่มีใครผู้ใดสงสัย จนเวลาผ่านไปสี่เดือน พระนางตั้งครรภ์ได้สี่เดือน ไม่ได้เข้าเฝ้าพระราชาเป็นเวลาหลายเดือน ก็กลัวว่าท่านจะสงสัย กลัวความจะแตก วันหนึ่ง พระราชาไม่เจอหน้าพระธิดามาหลายเดือน เลยมีคำสั่งให้เข้าเฝ้า เลยทำให้รู้ความจริง พระองค์โกรธมากที่ไม่มีใครผู้ใดรู้เหตุการณ์ มันผู้ใดมาหยามบารมีเยี่ยงนี้ พระธิดาก็ไม่กล้าที่จะปริปากออกมา จึงได้มีรับสั่งให้ไปสืบหาคนผิดมาลงโทษให้ได้ภายในหนึ่งเดือน อำมาตย์ก็กลุ้มใจยิ่งนัก นางศรีจันทราผู้เป็นลูกสาวและเป็นคนสนิทของพระธิดาก็อาสาสืบเรื่องให้จนได้ความจริง อำมาตย์จึงนำความทูลพระราชา พระราชาจึงมีคำสั่งให้พระธิดาและท้าวบัวฮมเข้าเฝ้า ก่อนเข้าเฝ้า ท้าวบัวฮมได้ร่ายมนต์ทำให้พระราชาเกรงกลัว จนพระองค์ยอมมอบพระธิดาและบ้านเมืองให้ครอบครองสืบมา ท้าวบัวฮมครองราชย์ได้เจ็ดเดือน จึงได้ไปอัญเชิญน้องทั้งสองที่สวนทอง เข้าเมืองผาทอง ชาวเมืองจึงต้อนรับและทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้ เมื่อพักอยู่เมืองผาทองได้สองปี ท้าวบัวเฮียวกับท้าวบัวฮอง ก็อำลาท้าวบัวฮมไปเมืองเสวกนคร พอเดินถึงก็เข้าเมืองไปพักอยู่กับยายขอทานประจำเมือง ท้าวบัวเฮียวได้ยินว่าพระราชามีพระธิดาที่มีรูปงาม นามว่านางพับพาวันดี ก็มีความประสงค์อยากเห็น วันหนึ่ง เลยแอบออกไปดูคนเดียว พอเห็นหน้านางเท่านั้น ก็ถูกร่ายมนต์ใส่จนกลายเป็นหิน ท้าวบัวฮองไม่เห็นพี่ชายก็เลยออกตามหา ไปเจอยืนอยู่เป็นหิน เลยนำแก้ววิเศษร่ายมนต์ทำให้พี่ชายฟื้นคืนมา คลายมนต์ที่หมอมนต์ทำไว้จนหมดสิ้น ท้าวบัวเฮียวก็ได้พระนางพับพาวันดีเป็นมเหสี และได้ครองเมืองเสวกนครสืบมา ยายขอทานก็ได้เป็นใหญ่อยู่สุขสบาย กล่าวถึงเมืองสารัตถานคร มีพระธิดารูปงามนางหนึ่ง <coughs> มีพระธิดารูปงามนางหนึ่ง มีนามว่าสีสโร พระนางมีโรคประจำตัวที่แปลกประหลาดคือ ถ้าได้กลิ่นผู้ชายจะปวดหัวอย่างหนัก พระราชาสงสารพระธิดาจึงได้มีรับสั่งให้ไปสร้างเมืองใหม่ ที่เป็นที่พักที่อยู่ของพระธิดาอยู่ในป่าดงใหญ่ ห่างจากเมืองเป็นระยะเวลาสามวัน ฝ่ายท้าวบัวฮองเมื่อเวลาผ่านไปหลายปี จึงขออำลาพี่ชายออกไปท่องเที่ยว ท้าวบัวเฮียวจึงได้มอบข้าทาสบริวารให้ไปรับใช้ ท้าวบัวฮองท่องเที่ยวไปจนถึงเมืองของนางศรีสโร แล้วตั้งค่ายพักแรมอยู่ไม่ไกลจากเมืองนัก พระนางศรีสโรเมื่อได้รู้ชื่อเสียงจากบริวาร แทนที่จะปวดหัวเหมือนเดิม แต่นางกลับหาย แล้วกลับกลายเป็นคนที่มีความรักเกิดขึ้น อยากจะเห็นหน้าท้าวบัวฮอง จึงได้เขียนสารส่งไปเชิญท้าวบัวฮองเข้าเมือง เมื่อเวลาผ่านไปสองเดือน พระนางศรีสโรจึงได้ส่งข่าวหาพระราชบิดาให้รับรู้ พระราชาจึงจัดขบวนมาอัญเชิญพระธิดากลับเข้าเมือง และทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้ หลังจากนั้น พระราชาก็ได้ประกาศรับท้าวบัวฮองเป็นลูกเขย บุพกรรมของพระนางศรีสโร ชาติก่อนพระนางเกิดเป็นนางกวาง กวางบัวฮองเป็นสามี นางกวางกำลังมีลูกในท้องได้แปดเดือน ก็เกิดความแพ้ท้องอยากกินหญ้าเดียวสามใบกับยอด จึงอ้อนวอนให้สามีไปหามาให้ กวางสามีเสาะแสวงหาไปจนเจอนายพราน กว่าจะเอาชีวิตรอดกลับมาได้ก็ตกกลางคืน นางกวางจึงโกรธ คิดว่าสามีไปติดสาวอื่น จึงแช่งให้สามีหัวแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง ครั้นเกิดเป็นคนก็เลยมีโรคปวดหัวติดตัวมาด้วย เมื่อท้าวบัวฮองได้ขึ้นครองราชย์ที่เมืองสรัฐนคร ท้าวบัวฮองก็ครองเมืองอย่างดี ไพร่ฟ้าปุถุชนอยู่ดีมีสุข วรรณกรรมเรื่องนี้มีคติสอนใจคือ สอนให้เห็นว่าคนที่ประทุษร้ายผู้ที่ไม่มีความผิด มักประสบความพินาศเอง ดังตอนที่เมืองพาราณสีล่มจม นอกจากนั้นก็ยังสอนเรื่องของกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ดังตอนที่กล่าวถึงบุพกรรมของกุมารทั้งสาม และบุพกรรมของนางศรีสโร เรื่องท้าวบัวฮมบัวฮองบัวเฮียวได้จบลงแล้ว ขอบคุณที่ติดตามและรับชม หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยณโอกาสนี้ หากทุกคนอยากฟังเรื่องไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ